ก่อนการปฏิบัติงานนะครับ เราได้ทำโครงการสื่อการสอน และเราได้ช่วยกันคิดและค้นหาข้อมูลเพื่อเตรียมการสอนกับเด็กนักเรียน สื่อที่เราใช้จะเป็นสื่อ PowerPoint นะครับ เป็นสื่อการสอนเรื่องโภชนาการและอาหาร 5 หมู่
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆวันนี้มีมื้อเช้านี้ใครยังเอ่ย
ยังไม่ได้กินข้าว
ก็ทีนี้เรา การทานอาหารหลังห้าโมงกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักคุณครูกันก่อนนะ เริ่มแรกก็คือ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวพัชชาสุนางชื่อเล่นชื่อครูใบเตยค่ะ
สวัสดีครับครูชื่อ นายชยานันท์ขันตีนะครับชื่อเล่นชื่อครูเจมส์ครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวสุนันทาสิริชาค่ะ ชื่อเล่นครูชื่ออีทค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อนายเอกลินปกเจ้า ชื่อเล่นครูชื่อแบงค์นะครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวหนึ่งฤทัยบำรุงสวน ชื่อเล่นครูใหม่ค่ะ
ทีนี้เราก็รู้จักคุณครูทั้ง5คนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้โภชนาการอาหารหลักห้าหมู่กัน โดยคนที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้ก็คือคุณครูแบงค์นั่นเองค่ะ เชิญครูแบงค์ค่ะ
ครับผม นักเรียนรู้ไหมครับว่าโภชนาการคืออะไร มีใครรู้ไหมเอ่ย
รู้ค่ะ
งั้นเรามาดูกันนะครับ โภชนาการเป็นการคัดเลือกอาหาร เตรียมอาหาร และการย่อยอาหารเพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหาร การทานอาหารเพื่อสุขภาพสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพได้หลายอย่าง แต่ถ้าเราทานอาหารไม่ดี อาจมีผลทำร้ายสุขภาพได้นะครับ ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคหัวใจหลอดเลือด โรคอ้วนนะครับ ต่อไปเราไปเรียนรู้เรื่องอาหาร5หมู่กับครูเจมส์ ครูอีท และครูใหม่กันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูเจมส์นะครับ รู้ไหมเอ่ยว่าอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้คุณครูจะพาไปพบกับอาหารห้าหมู่กันนะครับ
โปรตีน โปรตีน
โปรตีนหมู่ที่หนึ่งดีมากครับนักเรียน
ไขมัน ไขมันค่ะ
แล้วนักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าโปรตีนประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
เนื้อค่ะ
ไข่
ดีมากครับ อาหารประเภทโปรตีนก็จะประกอบไปด้วยพวกเนื้อสัตว์นมไข่ แล้วรู้ไหมเอ่ยว่า อาหารประเภทโปรตีนมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างหรือให้คุณโทษกับเราอะไรกันบ้างนะครับนักเรียน ถ้าเกิดยังไม่รู้วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงประโยชน์ของโปรตีนให้ฟังแล้วกันนะครับ สารอาหารประเภทโปรตีน จะช่วยให้เราเสริมสร้างการเจริญเติบโต เสริมสร้างความแข็งแรงและป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรืออันตรายได้ง่ายนะครับ และยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นักเรียนอันนี้มีใครชอบกินเนื้อสัตว์บ้างไหมครับ
หนูกินทุกวันเลยค่ะ
อ๋อดีมากครับ อาหารเนื้อสัตว์ที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของโปรตีนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงหมู่ที่สองกัน รู้ไหมเอ่ยว่าหมู่ที่สองมีชื่อว่าอะไรครับ อาหารประเภทหมู่ที่สองนะครับชื่อ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต สารอาหารประเภทนี้นะครับจะพบได้ ในข้าวแป้งน้ำตาล มันและเผือกครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตกันนะครับ คาร์โบไฮเดรต จะช่วยให้สร้างพลังงานเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และยังมีส่วนร่วมในการเผาผลาญไขมัน ไปเป็นพลังงานให้เราด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวให้ครูเตยอธิบายกติกาให้ฟังก่อนนะคะนักเรียน
ค่ะนักเรียนเกมนี้นะคะ มีเกมชื่อว่าอาหารหลักห้าหมู่ขยี้ใจนะคะ เกมนี้นะคะ ให้นักเรียนเดินตัวเกมนะคะ ตัวสีแดงๆของนักเรียนนะคะ ตัวเล็กๆมีขานะคะ นักเรียนเดินไปหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะมี3ชีวิตด้วยกันค่ะ นักเรียนต้องตอบให้ถูกนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนตอบไม่ถูกเนี่ยนักเรียนจะเสียหัวใจไป3ดวง ถ้าเกิดหัวใจนักเรียนหมดไป3ดวงปุ๊บ นักเรียนก็จะหมดสิทธิ์เล่นหรือว่าพ่ายแพ้ไปในเกมนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ พอเล่นเสร็จนะคะ มันจะขึ้นตัวสี่เหลี่ยมหน้าเกมอย่างนี้ มันจะมีคำว่า leaderboard นะคะ คือบรรทัดแรกเลยคำว่า leaderboard นะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปให้นักเรียนใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วแล้วนักเรียนก็ส่งมานะคะ แล้วครูจะได้รู้ว่า ใครที่ได้คะแนนมากสุดนะคะ นักเรียน เดี๋ยวจะให้ครูอีนะคะสาธิตการเล่นให้ดูก่อนนะคะ น่านี่ครูอีเปิดให้แล้วนักเรียนเห็นไหมคะว่ามันเล่นแบบไหน นักเรียนจะเห็นไอ้ตัวสี่เหลี่ยมๆหน้าตาโหดๆไหมคะ นักเรียนต้องหนีมันให้ทันนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนหนีไม่ทัน ถ้าเกิดไปโดนมันปุ๊บเนี่ย นักเรียนจะเสียหัวใจไปทันทีเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนพอเข้าใจกติกาในการเล่นเกมยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ใจแล้วครับ
แต่ เริ่มเล่นได้เลยค่ะนักเรียน
ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจครับทำยังไงถึงจะชนะเหรอครับ
หนูก็ต้องตอบให้ถูกทุกคำตอบนะครับ มี5ข้อหนูต้องตอบให้ถูกครบ5ข้อเลยครับ นี่นักเรียนเห็นคำว่า leaderboard ไหมครับ บรรทัดแรกเลยเนี่ย leaderboard ให้นักเรียนคลิกเข้าไปแล้วนักเรียนก็ใส่ชื่อนักเรียนนะครับ
ใส่ชื่อเล่นหรือชื่อจริงเหรอคะ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ นักเรียนเริ่มเล่นเกมได้เลยนะ ใครที่ได้สามอันดับแรกชื่อก็จะขึ้นมาที่หน้าจอครูเลยแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าใครที่เล่นเก่งที่สุด
ครูครับ
หลังการปฏิบัติงานนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาในการทำงาน ปัญหาข้อที่1เลยคือ เรายังมีการอ่านสไลด์เพื่อสอนเด็กๆอยู่ 2. เราไม่มีเวลาให้เด็กๆได้ออกความคิดเห็นหรือแสดงความคิดเห็น 3. เราไม่ได้เตรียมการความพร้อมมากพอในการสอนเด็กๆครั้งนี้ 4. เราทิ้งระยะห่างในการพูดนานเกินไปนะครับ ในระหว่างเด็กนักเรียนกำลังเล่นเกมอาหารหลัก5หมู่ขยี้ใจ 5. เราไม่สามารถดูได้ว่าเด็กนักเรียนได้เล่นเกมครบทุกคนหรือไม่ สวัสดีครับ ผมนายเอกรินทร์ ปกเจ้า เป็นตัวแทนในการพูดความภาคภูมิใจในการทำงานครั้งนี้ครับ พวกเราได้ประสบการณ์ในการสอนนักเรียนครั้งแรก เรามีความตื่นเต้นและดีใจที่ได้สอนนักเรียน ภูมิใจในการทำงานเป็นกลุ่มและเรียนรู้ข้อผิดพลาด เพื่อนำข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไข ภูมิใจที่เด็กนักเรียนนะครับ ให้ความร่วมมือในการสอน ถึงแม้จะมีปัญหาต่างๆมากมาย แต่เด็กนักเรียนก็ยังให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ผมจึงมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำการสอนเด็กนักเรียนในโรงเรียนสาธิตในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ